ไงครับพี่มนต์แคนนานๆทีเข้ากรุง
เข้ากรุงมา
แทบจะไม่เห็นเลย
รู้สึก ก็รู้สึกดีครับ และรู้สึกตื่นเต้นนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณที่ยังคิดถึงทุกคนนะครับ ขอบพระคุณครับ
อืม
อืมทำไม
วันนี้เข้ามาทำอะไรบ้างครับ
วันนี้เอ่อมารับรางวัล
ค่ะ
ครับจากนิตยสาร HOWE Magazine นะครับ แล้วก็เข้ามาทักทายแฟนๆทางกรุงเทพด้วย
ครับ
อืม
ซึ่งเพลงเราก็ยังปังตลอดปีอยู่เหมือนเดิมไม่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 หายไปเลยพี่
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณพี่น้องแฟนเพลงนะครับที่ยังต้อนรับและให้กำลังใจ
อืมอืมจริงๆเรางงไหมครับว่าในทุกๆปียอดใน
ครับ
YouTube เราจะเป็นที่หนึ่งตลอดเวลาทั้งๆที่ผลงานก็ไม่ได้แบบต่อเนื่องแต่ว่ายังเป็นที่หนึ่งอยู่
ก็ผมคิดว่าอาจจะ ถ้าจะนับมาจากก็คือเริ่มต้นคือผมอาจจะทำคะแนนมานานของทุกคน
อืม
นะครับ ถ้าจะพูดแบบการหาเสียงแบบนักการเมืองก็คือ
อ่าอ่า
ก็คือแบบคงทำคะแนนมานาน
อ่าอ่าอ่า
จีบมาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อคุณแม่เขานะครับ
เออ
แล้วคุณพ่อคุณแม่เขาอาจจะเปิดเพลงให้ลูกๆฟังแล้วก็มาถึงรุ่นของลูกของหลาน
ค่ะ
นะครับ อาจจะเป็นมีส่วนนะครับ ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับ แต่ก็อะไรก็แล้วแต่ต้องขอบคุณที่ยังรักในงานเพลงของมนต์แคนอยู่นะครับ
อืม
พี่มีมูหรืออะไรที่ทำให้ยอดวิวติดอันดับ YouTube ไหมครับ
เอ่อมูผมคือชอบทำบุญ
อ๋อ
อืม
หลักๆคือ ถ้าจะใช้คำว่าชอบไม่ได้
อืม
เราก็เคยทำนะครับความเชื่อนะครับ
อืม
ผมคิดว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่พวกเราทำตลอดนะครับทำมาตั้งแต่มนต์แคนเป็นมนต์แคนใหม่ๆ เป็นความเชื่อนะครับ เป็นความเชื่อว่าเราเราเราทำความดีร่วมกันกับพี่น้องแฟนเพลง
อืม อืม
นะครับ ก็คือส่วนหนึ่งที่เป็นเป็นสตางค์รางวัลที่เขา
อืม
พี่น้องแฟนเพลงให้หน้าเวที
อืม
นะครับ พวกเราก็จะเก็บเก็บรวบรวมกันทั้งหมด
อืมอืม
ถ้าถ้าเป็นไปได้นะ ทั้งหมด ถ้าไม่ทำหายนะ
เออเออ
<laughs> อาจจะมีหล่นบ้าง แล้วก็เก็บมาทำเอาไปทำกิจกรรมดีๆนะครับบูรณะศาสนสถานบ้างโรงเรียนบ้างนะครับ มอบให้คนผู้ยากไร้บ้าง
อืม
นะครับ ในบางโอกาส
แต่หลายแต่หลายคนก็บอกว่าแบบพี่มนต์แคนต้องทำยังไงความนิยมมันถึงแบบไม่ล้น
แบบไม่ไม่
จริงๆจริงๆ
เลยโอ
ลดไม่
เราเคย
้
วิเคราะห์ตัวเองไหมครับผม่
เอ ออันนี้ผมต้องยกความดีความชอบให้ทีมงาน
อืม
คุณครูและก็บริษัทต้นสังกัดที่คอยหาสิ่งดีๆมาให้ผมเป็นผู้สื่อสาร ให้พี่น้องแฟนเพลงได้ได้ได้ฟังกันนะครับว่าจะเป็นงานเพลงนะครับ เพลงในมุมต่างๆของการดำเนินชีวิตของพี่น้องประชาชนพี่น้องแฟนเพลงนะครับมุมเรื่องความรักมุมเรื่องของการต่อสู้ชีวิตนะครับ อาจจะอาจจะตรงได้นึกอาจจะตรงกับหลายๆคน
อืม
นะครับ แล้วก็ให้กำลังใจ พี่น้องแฟนเพลงด้วยในการต่อสู้ในการทำงาน
ครับ ครับเห็นพี่บอกว่าทำบุญอย่างเงี้ยมีการขอพรเรื่องการงานเรื่องเพลงอะไรอย่างงี้ด้วยไหมหรือว่าก็คืออ๋อแน่นอน
นะครับ แน่นอน
แน่นอนขอแน่นอน
<laughs> แน่นอนก็ต้องขอให้ให้การงานราบรื่นนะครับและที่สำคัญผมขอให้พี่น้องแฟนเพลงด้วยเพราะว่าเขาเป็นเจ้าของสตังค์
ค่ะ ค่ะ
นะครับทุกท่านนะครับ
ค่ะ
ผมไปทำอะไรผมจะบอกว่า นี่นะสตังค์ของพี่น้องแฟนเพลงให้มานะ ของพี่น้องแฟนเพลงอาจจะเยอะกว่าของพวกเรานิดนึง
เออ
<laughs> เอามารวมกันแล้วก็เอาไปทำกิจกรรมที่ดีร่วมกัน
ครับ
เป็นความเชื่อของพี่น้องชาวไทยแล้วก็ชาวพุทธอันนี้เป็นความเชื่อของ
ครับ
ของหลายๆท่านเลยผมเชื่อว่าทุกคนจะต้องเป็นอย่างนี้ เอ่อเราได้สตังค์ของเขามาว่าเราไปทำบุญหรือทำอะไรเราก็ต้องบอกเจ้าของสตังค์เขา หรือแม้ไม่ได้ไปบอกกับตัวก็ อธิษฐาน ขอให้เจ้าของสตังค์เขาได้กุศลด้วยนะได้บุญได้กุศลด้วยนะครับในการทำความดีด้วยกัน
อย่างเคล็ดลับการอยู่วงการมันก็สำคัญเหมือนกันนะครับพี่มนต์แคน
หลัง
ครับ
สิ่งไหนที่เป็นเคล็ดลับของเราที่ทำให้อยู่นานขนาดนี้ได้เช่นการปฏิบัติ
เรื่องนี้สำคัญนะครับ ผมเองก็ ต้องบอกว่าผมได้คุณครู ได้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดีคอยประคบประหงม ครับแน่นอนเราเป็นศิลปินเราเป็นเด็ก ถึงแม้วันนี้เราโตแล้วแต่เมื่อก่อนเราก็เด็ก
ครับ
เคยทำผิดบ้างดื้อบ้างอะไรต่างๆนะครับ ไม่อยู่ในทำนองคองที่งาม ก็ได้รับการประคบประหงมและชี้นำจาก ผู้ใหญ่นะครับโดยเฉพาะคุณครูสลาคุณวุฒิท่านให้ความเมตตากับลูกศิษย์ทุกๆคน โดยเฉพาะผมผมผู้ชายจะดื้อหน่อย
ครับ
<laughs> ก็ได้รับการอบรมสั่งสอนนะครับ ก็เลยได้ได้ ได้เป็นเกราะกำบังที่ดีในการดำเนินชีวิต
ครับ
เรียกว่า เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตในการทำหน้าที่ศิลปิน
อืม
นะครับในการดำเนินชีวิตด้วยในส่วนตัวด้วย
ครับ
ครับ
ดูขอย้อนถามเกี่ยวกับ
อย่างมาพี่มนต์แคนครับอย่างหลายคนงงว่า
ครับ
เราดังยังเราไม่ออกสื่อแต่ทำไมเรายังดังในทุกวันนี้อันนี้เป็นเรื่องทีวีเราแทบจะไม่เห็น
ทำ หลายคนอยากรู้ครับ
เดี๋ยว
กรุงเทพก็ไม่
อันนี้
คือ
เข้า
หลายคนอยากรู้สูตร
เพราะว่าพี่พี่
อันนี้ผมโดน
ค่ะ
ไม่เพราะว่าโซเชียลพี่มนไม่โซเชียลพี่มนต์แคนก็ไม่เล่น
อันนี้ผมโดนดุใช่ไหม
เออ
แต่ความดังของเราก็คือเสมอต้นเสมอปลายแล้วมันดังขึ้นทุกปีหลายคนเลยงงว่ามัน
ทำยังไง
มีมีคนเล่นแทนผมเหรอพี่น้องแฟนเพลงเอาไปเล่นแทนผม
อ๋อ
เอออะไรยังไงบ้างมันเป็นยังไง
<laughs> ก็ก็มีข่าวคราวที่แฟนคลับเอาไปช่วยลงด้วย
เออ
ช่วย ช่วยส่งข่าวให้ตัวผมเอง ที่ไม่เล่นเพราะอะไรนะผมเราเราไม่เก่งในเรื่องพวกนี้นะครับ
เออเออ
แล้วก็บวกไม่ไม่ไม่ขยันเรื่องนี้ด้วย
เออ
นะครับ ถ่ายรูปก็ ไม่ค่อยเป็น
เออ
นะครับถ่ายที่ไรไม่หล่อสักทีก็เลยก็เลย
เออ
อ๋อ
ไม่เล่น
เคยคิดอยากจะกลับมาเล่นแบบว่าให้มัน
ประมาณนี้
อยากอยากเล่นละครมะ
ดูเป็นจริงเป็นจังเพื่อจะได้พูดคุยกับแฟนๆเข้าถึงกับแฟนๆได้ง่ายขึ้นไหมครับ
อยากเล่นด้วยนะขอขอให้ผมไปเรียนก่อน
เออ
แล้วละครล่ะพี่พี่มนต์แคน
มีไหมคะ
ละครผมก็คิดนะครับแต่ว่าบทกับตัวผม ค่อนข้างคิดว่าจะหายากหน่อย
ไม่ อ่า
อื ม
ถ้ามีก็บทคุณพ่อ
เป็นนักการเมือง
มี
อย่างนี้ผมก็เลยไม่รับ
ไม่แต่เดี๋ยวนี้ไม่แต่เดี๋ยวนี้ช่องวันเขาก็เขียนบทเพื่อ
มาได้ไง
เออ
เพื่อน
นี่เลย
เขาติดต่อ
นักร้องทุกคนนะ
เขาติดต่อมาหลายปีแล้วนะคะ
จริงๆอยากเล่นไหมพี่มนต์แคน
อันนั้นพูดหยอกเล่นความจริงผมเล่นไม่เป็น
อ๋อ
อ๋อ
กลัวไปเสียเวลากองเขา
โอ้โห
แต่มี
นะครับ
แต่เขาติดต่อมาหลายปีไม่มีใจอ่อนเลยเหรอคะ
พี่ไม่ใจอ่อนเลย
ก็ มีมีร้องเพลงให้
อ๋อใช่
อ่า
มีได้ร้องเพลงเพลงหนึ่งนะครับในปุกฝ้ายสายแดง
เออ
ค่ะ
เออ
จริงๆผมคิดในใจนะแต่ว่าเขาปิดกล้องก่อน
อ้าวคิดนานไปหน่อยเหรอครับ
<laughs> ว่าจะเล่น
ครับเขาจบก่อนผมคิดว่าให้ผมไปยืนอยู่ข้างๆแล้วสาดกล้องผ่านมาไม่รู้
เออ
อ๋อแล้วแต่พี่มนต์แคนจะไปเป็นตัวประกอบไม่ได้นะครับ
อุ้ยโทษครับ
จริงๆถ้าเป็นหลักของผมจริงๆเราไม่เคยนะ
ค่ะค่ะ
ก็อยากเล่นนะครับแต่ว่าด้วยความไม่เคยกลัวไปทำให้งานเขาเสีย
อ่า
อ่า
เสียเวลา
อ่าแต่แต่ถ้าเล่นก็ต้องเข้าในกรุงเทพนะครับ
นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ
มันไม่ใช่ทางถนัดเราใช่ไหมครับพี่ก็เลยไม่รับเล่น
จริงๆก็ใช่นะครับ
อ๋อ
แต่ก็เลยก็ยังไม่เคยนะ เราก็เคยแค่ไปถ่าย เอ็ม วี บ้างนะครับ เป็นอะไรที่เรามองแล้วเรา ต้องใช้ต้องท่องบทต้องอะไรต้องท่องจำความจำไม่ค่อยดี
ยัง
<laughs> กลัวกลัวกลัว
อ่ะอีกเรื่อง
ยัง
กลัวทำทำไม่ดีทำได้ไม่ดี ที่ยังไม่รับ
อย่างหลายคนเขาก็แบบว่าแบบถามมาเยอะว่าแบบไม่คิดจะลองสักครั้งหรอบทแบบไหนที่พี่มนต์แคนจะ
อยากเล่น
ถูกใจอะไรอย่างเงี้ย มีไหมคะ
จริงๆมีหลายประเด็นนะถ้าเล่าความในใจผมผมหนึ่งอะผมผมเล่นไม่เป็นสองผมไม่หล่อ
โอ้ยหล่อขนาดนี้พี่มนต์แคนคุณสลายยังเล่นเลย
อุ้ย เออ
เอา เอา
กลัว
หมายถึงว่าอย่างแรกเนี่ยเป็นคนเขียนเป็นอาจารย์เขาไง
อ๋อ
ให้
มีไหมคะมี
ให้คุณครูไปลองก่อน
อ๋อ
เออ
มีไหมคะมีบทที่แบบว่าอุ้ยอยาก ถ้าเป็นเราเราอยากเล่นจังอะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะพี่
เออ หรือเป็นบทที่ต้องร้องเพลงไปด้วยเลย
เออ ก็น่าจะบทค่อนข้างจะบู๊บู๊หน่อยนะครับ
อ๋อ
รู้เลยเหรอพี่
รู้เลยเหรอ
เพราะว่าอะไรเพราะเพราะอะไร
แต่ถ้าบทหวานนี่คงไม่ใช่นะ
บทหวานไม่ได้
เพราะหลายคนก็พร้อมสู้ค่าตัว
ขอบคุณล่วงหน้าครับจริงก็
<laughs>
อย่างที่ผมกล่าวก็คือกลัวไป
ค่ะ
อย่างที่ผมกล่าว
ทำให้เขาเสียเวลา
อ๋อ
นะครับแต่ แต่อนาคตก็ไม่แน่
เออ
เอาไว้ ไม่น่าเชื่อว่าได้ยินคำนี้นะครับ
คุณบอย
เริ่มเปิดใจนะเพราะปกติยืนการว่าไม่เอาจะยืนกลับบ้านอย่างเดียว
อันนี้มีอะไร
อนาคตอาจจะเปลี่ยนใจ
อ๋อ
แล้วถามอีกเรื่องหนึ่งค่ะ
เดี๋ยว ขอไปดูแลตัวเองให้หล่อกว่านี้ก่อน
เออ
พี่มนต์แคนค่ะขออีกเรื่อง
ครับ
ไวรัลไวรัลเป็นฝาแฝดกับแม่ทัพกุ้ง
ไม่ทับกู
อ๋อได้กลับขอบคุณท่านมากเลย
ค่ะ
จริงๆผมเหมือนท่านนะ
ค่ะ
ครับด้วยความเราเป็นคนอีสานด้วยกัน ลักษณะท่าทางอาจจะใกล้เคียงกัน
ใกล้ใกล้เคียง
แต่ก็ไม่รู้ว่า เคยเป็นพี่น้องกันหรือเปล่า
อ่า
เออ
ในชาติปางไหนไหม
เออเออเออ
ก็ผมเองก็ชื่นชอบท่านนะ
ค่ะ
นะครับก็ ให้กำลังใจท่านในการทำหน้าที่ของท่าน นะครับ ส่วนตัว ผมเองก็เคยรับราชการทหารนะครับแต่ว่า เป็นทหารชั้นประทวนนะครับท่านเป็นทหารชั้นผู้ใหญ่เป็นผู้บัญชา และถือว่าเป็นผู้บัญชาของมนต์แคนด้วยนะครับในวันที่ต้องการกำลังใจก็ให้กำลังใจท่าน แต่ดีใจที่ท่านรักในเสียงเพลงแล้วก็ให้เกียรติกับ ลูกหลานถือว่าเป็นรุ่นลูกรุ่นหลาน นะครับท่านไม่ถือตัวผมเองก็เคยเจอท่านก็ไปกล่าวขอบพระคุณท่าน
พอเรื่องนี้พอเรื่องนี้หรือเปล่าครับทำให้หน้าเวทีเราสงบ เกิดความสงบไม่มีใครกล้าแบบ
ไม่กล้า
ยกพวกตีกัน
ที่จะ
ก็ อาจจะมีส่วนนะ นะครับ
เออ
ความจริงวัยรุ่นที่มาแสดงเออมามาดูเราแสดงนะ
ค่ะ มาดูค่ะ
ครับเขาก็ก็จะรู้ รู้ว่ามาดูพี่มนต์แคนต้อง ต้องทำยังไง
เออ
อ่า
อุ้ยจริงเหรอพี่
เออยังไง เออ
ต้องแบบ
เอ่อส่วนมากคือ กลุ่มกลุ่มผู้ใหญ่จะเยอะ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับวัยรุ่นอาจจะ น้อยลง
อ่า
อ่าก็โดนโดนข่มในหน้าเวทีกันเอง
อ๋อ
แต่คุณพ่อคุณแม่มาให้รุ่นลูกเถอะไปก่อน
เออแต่แต่มีกลุ่มที่แบบมาแสดงกล้ากล้าแสดงศักยภาพใส่ใส่หน้าเวทีพี่ไหม
ประมาณนี้ ก็ ไม่มีครับบางทีเราก็ได้ได้ ได้พูดคุย
อ่า
กันได้ว่ากล่าวกัน พอพอสมควรแล้วก็แนะนำ
โอ้ยแสดงว่า แสดงว่าเป็นผล
แต่ว่าน้องๆเขาก็โอเค
อ่า
ครับ
โอเคถือว่า น่ารักทุกคน
ค่ะ
ก็ไม่ค่อยมี
มีใครเคยทักผิด
ก็จะเต้นอะไรก็เต้นตามสนุก
อย่างเมื่อกี้บอกย้อนกลับไปได้เจอท่านแล้วได้พูดคุยอะไรยังไงกันบ้างครับ
นะ ไม่ได้คุยกับท่านมากนะครับก็ได้กราบขอบคุณ ท่านที่เมตตา ถึงแม้ว่าทางโซเชียลจะนะครับมีข่าวข่าวแล้วก็ไปเปรียบเปรยว่าผมกับท่านแม่ทัพเป็น เป็นคล้ายๆกันเหมือนแฝดกันความจริงท่านก็อายุมากกว่าผม
ครับ
นะครับผมก็ รุ่นน้องท่านหลายปี นะครับ ก็ได้บอกกล่าวแล้วก็กราบขอ ขออนุญาตขอเข้ามาท่านด้วย
มีมีใครเคยทักผิดไหมพี่
<laughs> ส่วนมากขึ้นเวทีก็แฟนเพลงก็จะแซวท่านแม่ทัพท่านแม่ทัพ
จะแซว แล้วพี่คิดว่าพี่เหมือนตรงไหนครับ
ตอนที่เห็น
เอ่อ เท่าที่ดูนะ ดูในโซเชียลที่แฟนคลับเอามาลงก็
ค่ะ
เขามีหลายลักษณะที่คล้ายๆกัน
<laughs> ความสุขุม
โดยเฉพาะหน้าตา
อ่า
นะครับ แต่ถ้าถ้าเทียบกันอายุต่ออายุนี่ผมสู้ท่านไม่ได้หรอก
อ่า
ดีนะท่านเกิดก่อนนะ
เขินไหมพี่โดนแซวว่าเป็นฝาแฝดกัน
ตอนแฟนแซวอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ดีใจ
อ๋อดิ
และเขินทั้งขอบคุณและดีใจนะครับที่อุตส่าห์เปรียบเปรยผมคล้ายท่านแม่ทัพ
เออ
มีครั้งที่เคยไปร้องเพลงกับท่าน ร้องเพลงคู่นะ
อืม
ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีและผมดีใจมาก ที่ท่านไม่รังเกียจ
ในสถานการณ์ตอนนี้ค่ะ อยากให้กำลังใจท่านยังไงบ้างคะ
<laughs>
ก็ อยากให้กำลังใจนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านแม่ทัพคนเก่าท่านแม่ทัพคนใหม่แล้วก็พี่ๆน้องๆนะครับ ผู้บังคับบัญชาที่ทำหน้าที่ดูแลปกป้อง ผืนแผ่นดิน นะครับทุกๆภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นตำรวจทหารนะครับฝ่ายบ้านเมืองเรานะครับทุกๆท่าน นะครับก็อยากให้ มีกำลังใจนะครับแล้วก็ แคล้วคลาดปลอดภัย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะพี่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะพี่มน
พี่มนต์แคนหนึ่งเพลงได้ไหมสักหน่อย
ขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
ขอสัก